สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคะพบกันในรายการเดินหน้าประเทศไทยกับดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขนะคะ ถ้าพูดถึงปัญหาที่มีมานานของสังคมไทย แล้วก็เป็นปัญหาลำดับแรก ๆ ที่ประชาชนคนไทยเรียกร้องที่จะมีการปฏิรูปมากที่สุด นั่นก็คือการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ รัฐบาลชุดนี้ประกาศชัดเจนว่าเดินหน้าเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ขณะเดียวกันมีหน่วยงานหลักค่ะที่ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ นั่นก็คือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือว่าปปชนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นระยะที่หนึ่งของยุทธศาสตร์ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต มาถึงระยะที่สองก็คือช่วงนี้นะคะ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เดินหน้ากันต่อค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ว่านี้จะทำให้เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมในการจะปราบปรามแล้วก็ป้องกันเรื่องของการทุจริตนะคะ วันนี้พูดคุยกันกับคุณปานเทพกล้านรงค์ราน ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติค่ะ สวัสดีค่ะท่านปานเทพค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เริ่มต้นนะคะเรียนถามถึงยุทธศาสตร์นะคะว่าด้วยการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตนะคะที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ถึงปี ห้าห้า มีอะไรที่เป็นผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมบ้างคะ
ขอบคุณครับ คณะกรรมการปปชนะฮะก็ได้จัดทำที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตนะฮะขึ้นสองฉบับนะครับฉบับแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับก็ดำเนินการมาเป็นระยะเวลา ห้า ปี พอหลังจากนั้นเสร็จเราก็มีการมีการติดตามนะฮะมีการติดตามประเมินผลอะไรต่างๆที่ว่านี้นะฮะก็ปรากฏว่า ผลสัมฤทธิ์เนี่ยก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าเท่าที่ควรนะฮะเราก็มามาดูว่าเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งเนี่ยความจริงใจนะครับหรือว่าความเข้มข้นนโยบายอะไรก็แล้วแต่นะฮะของทางด้านภาครัฐเนี่ยต่อทางเรื่องของการทุจริตเนี่ยอาจจะยังไม่เต็มที่นะอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งด้านที่สองก็คือความร่วมมือร่วมใจนะครับการขับเคลื่อนเนี่ยนะครับของทุกภาคส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ยังไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะฮะแล้วก็ประการที่สามก็คือเรื่องค่านิยมคุณธรรมจริยธรรมอย่างที่ทราบกันนะฮะ
ค่ะ
เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันก็ยังสับสนไว้อย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลสัมฤทธิ์จึงไม่สำเร็จเท่าที่ควรนะฮะเราก็เอา บกข้อบกพร่องเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการปรับปรุงเป็นยุทธศาสตร์ฉบับที่สองนะครับก็ขออนุญาตเลยนะฮะว่าฉบับที่สองนี่ตั้งแต่ปีห้าหกถึงถึงหกสิบใช่ไหมฮะเราก็มาดูเรื่องสำคัญเรื่องที่หนึ่งเลยที่เราเห็นว่าสำคัญมากคือเรื่องของงานงานทางด้านการป้องกันเนี่ยเราถือว่าสำคัญนะฮะคืองานส่งเสริมเรื่องคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมเนี่ยเราให้เป็นลำดับที่หนึ่งเลยนะฮะชูเลยนะฮะลำดับที่สองก็คือเรื่องของเนื่องจากว่าฉบับที่หนึ่งเนี่ยเรื่องของการรวมพลังเรื่องอะไรต่างๆยังไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยฉบับที่สองเนี่ยเราก็มาเน้น
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการรวมพลังรวมเครือข่ายรวมกิจการต่อต้านการทุจริตเนี่ยในในประเทศเนี่ยให้ชัดเจนยิ่งขึ้นมีเจ้าภาพชัดเจนอะไรทำนองนี้นะครับ
อืมค่ะอย่างที่บอกว่าในยุทธศาสตร์นี้เนี่ยนะคะจะเน้นการเปลี่ยนฐานความคิดของคนที่ให้รู้สึกว่าต้องรักษาผลประโยชน์สาธารณะร่วมกัน
ครับ ใช่ครับครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นยุทธศาสตร์นะฮะที่บอกว่าต้องเปลี่ยนอาจจะเรียกว่าเรื่องเรื่องจิตสำนึกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเรื่องของเอ่อสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ต่างๆเนี่ยนะฮะนะครับเราต้องรักษาไว้เราจะไม่ให้ถูกการบิดเบือนไปโดยการทุจริตอะไรต่างๆนี่ฮะเนี่ยเราก็จะเป็นยุทธศาสตร์นอกจากนั้นแล้วเราอีกสำคัญฮะคุณชลรัศมีฮะ
อืม ค่ะ
คือเรื่องภาคต่างประเทศเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยเราได้มีการติดต่อกับต่างประเทศนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการทุจริตที่มาจากข้ามชาติเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการติดต่อกับองค์กรระหว่างประเทศต่างๆมากมายซึ่งก็เป็นยุทธศาสตร์ว่าเราต้องเข้มข้นด้านนี้นะครับ
อืม ค่ะ หมายถึงว่าอย่างในอดีตเนี่ยค่ะพอมีกรณีเกิดขึ้นแล้วพอผู้ที่ทำการทุจริตไปต่างประเทศเราไม่สามารถจะไปติดตามคดีต่อเนื่องได้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องประสานงานนะฮะแล้วเราก็เป็นสมาชิกของอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริตเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการประสานงานมีการอนุวัตแก้กฎหมายอะไรต่างๆซึ่ง
อืม
ขณะนี้ปปช.กำลังเสนอไปว่าเนื่องจากว่าพอเราเป็นอนุสัญญาเนี่ยกฎหมายต่างๆเนี่ยเราก็ต้องอนุวัตเรียกว่าแก้ไขเนี่ย
ค่ะ
ให้มันเป็นอะไรฮะให้มันเป็นมาตรฐานสากลนะครับ
อืมอย่างเช่นเรื่องส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน
อะไรทำนองนี้ทั้งหมดอยู่นั้นนะก็กำลังเสนอไปนะฮะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญคือเรื่องของ เอ่อการบริหารนะฮะการบริหาร งานต่างๆของการทุจริตเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยความ
ค่ะ
ที่รัฐบาลจะต้องส่งกระแส อย่างจริงจังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับซึ่งเราก็เป็นยุทธศาสตร์ของเรานะครับซึ่งตรงนี้ผมพูดเลยว่าในตั้งแต่คสช.มาแล้วกับรัฐบาลชุดนี้เนี่ยชัดเจนมากนะฮะเรื่องของการส่งกระแสนะฮะเป็นนโยบายเลยอย่างที่เราทราบกันฮะ
ค่ะ ค่ะ
คสช.ก็ออกระเบียบต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามการทุจริตหลายเรื่อง
อืม
แล้วก็รัฐบาลนี้ก็กำหนดเป็นเป็นนโยบายเลยนะครับนโยบายในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตไว้เป็นนโยบายของของของรัฐบาลนะฮะ
ค่ะคือไม่ใช่แค่ป้องกันแต่ต้องป้องปรามด้วย
เป็นเป็นวาระอะไรต่างๆมากมายนะฮะแล้วก็
ค่ะ
อีกยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือว่าเนื่องจากขณะนี้เนี่ยการทุจริตมันสลับซับซ้อนมากเนี่ยเราต้องพัฒนาบุคลากรของเรานะครับเรื่องของการรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการไต่สวนอะไรต่างๆนี่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุทธศาสตร์ที่สองเนี่ยเราจึงเน้น เรื่องนี้นะครับเรื่องของว่าทำอย่างไรเนี่ยเราจะผนึกกำลัง มามาช่วยกันในการต่อต้านการทุจริตให้มีเครือข่ายอะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะครับแล้วก็เน้นทางด้านว่า ทางด้านภาครัฐเนี่ยโดยเฉพาะทางด้านของรัฐบาลเนี่ยจะต้องชัดเจนทางด้านนี้ฮะซึ่งขณะนี้เนี่ยผมเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยชัดเจนมากทีเดียวนะฮะแล้วจากที่
ค่ะ อืม
เราดำเนินการมาได้ความจริงมาตั้งแต่ ห้าหกถึงหกสิบตอนนี้มันก็ดำเนินการมาได้ประมาณสักเท่าไหร่สองปี
ปีปีกว่าสองปีแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วฮะก็จะเห็นภาพชัดเลยเนื่องจากอะไรฮะวันนี้เองฮะซึ่งโชคดีมากนะฮะ
ค่ะ
เอ่อเขาเรียกว่าดัชนีความโปร่งใส
ค่ะ
ออกมาวันนี้แล้วฮะนะฮะว่าขณะนี้เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยดัชนีต่างๆเนี่ยของเราก็ดีขึ้นเลย
อืม
จาก คราวที่แล้วเมื่อปีที่แล้วปีห้าหกเนี่ย คะแนนของเรานะฮะเราได้สามสิบห้าคะแนนในร้อยนะครับปีนี้เนี่ยเราก็ขึ้นมาเป็นสามสิบแปดซึ่งจริงๆขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะมันยากนะก็ขึ้นมาขนาดนี้ก็ก็
อืม ค่ะ
น่าเป็นที่น่าพอใจมากนะและลำดับของเราที่คุณชลรัศมีทราบใช่ไหมที่บอกร้อยสองอะไรเนี่ยฮะตอนนี้เราก็ลำดับขึ้นมาว่าเนี่ยอยู่ในลำดับต้นๆคือลำดับที่แปดสิบห้านะฮะซึ่งเราก็คิดว่าอันนี้แหละเป็นทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะฮะเพราะเราได้ระดม
ค่ะ ค่ะ อืม
ความร่วมมือร่วมใจกันรัฐบาลก็ส่งกระแส
ค่ะ
ชัดเจนนะครับหน่วยงานต่างๆก็ร่วมมือร่วมใจกันเต็มที่นะฮะ
อืม
โดยเฉพาะต้องให้เครดิตกับภาคเอกชนภาคเอกชนเขาเต็มที่เลยเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
นะฮะแล้ว
อย่างในยุทธศาสตร์ช่วงระยะที่สองนี้นะคะเราจะได้เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมคะว่าแตกต่างจากอดีตปัญหาที่เคยมีหมดไปหรือดีขึ้นคะ
ผมว่าชัดเจนว่ายุทธศาสตร์ที่สองเนี่ย ความร่วมมือร่วมใจเนี่ยต่างๆเนี่ยนะฮะมีมากขึ้นนะครับดังประชาชนเนี่ยคุณชลรัศมีจะสังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยให้ความสนใจ
ค่ะ
กับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันก็จะพูดกันเยอะเลยนะครับ
มีสำรวจโพลทีไรจะเป็นเป็นประเด็นแรกที่ประชาชนบอกอยากที่จะให้แก้ไขมากที่สุดค่ะ
ให้ความ ใช่ใช่ฮะเพราะฉะนั้นทิศทางพวกเหล่านี้นะครับรวมทั้งเรื่องของที่เราพยายามที่จะ ดำเนินการต่างๆนะครับให้มันให้มันสามารถที่จะ เป็นผลในทางปฏิบัติต่างๆได้เนี่ยนะครับรวมทั้งเรื่องของเอ่อเราเป็นเน้นเรื่องของการที่พยายามที่จะปรับปรุงเรื่องค่านิยมคุณธรรมจริยธรรมอะไรต่างๆเนี่ยพูดกันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นภาพต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
เราคิดว่านะครับคืออย่างนี้ฮะคือในยุทธศาสตร์ชาติฉบับที่สองเนี่ยนะครับมันถึงปีหกสิบนะฮะ
อืม ค่ะ
ในปีหกสิบเนี่ยเราก็ต้องตั้งเป้าหมายใช่ไหมเราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะให้ ซี พี ไอ ของเราเนี่ย
อืม
ขึ้นไปสักห้าสิบ
อืม
แต่ตอนนี้เท่าไหร่ฮะสามสิบแปด
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยทิศทางมันไปแล้วทิศทางมันขึ้นไปได้มันก็มีความหวังนะฮะแล้วก็ลำดับของเราเนี่ยเราก็ไม่อย่าว่าเอาลำดับอยู่หนึ่งในห้าสิบก็แล้วกัน
อืม
ที่ตอนนี้แปดสิบสามนะฮะเอ้ยแปดสิบห้า
อืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราทำทำในทิศทางอย่างนี้รัฐบาลส่งกระแสนะครับให้ความ
ค่ะ
จริงจังเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันชัดเจนประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
ค่ะ อย่างตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอะไรต่างๆปปช
มีทางเป็นไปได้ ครับ ครับ
มีส่วนที่ได้เสนอในข้อนี้ด้วยไหมคะ
เรียนอย่างนี้ฮะเรียนอย่างนี้ครับอันนั้นก็ก็พูดกันเยอะนะฮะเรื่องกฎหมายเนี่ยเราก็เสนอไปเป็นกฎหมายประกอบเนี่ยเรื่องสำคัญที่สุดก็อย่างที่เรียนคุณชลรัศมีเนี่ยก็คือเรื่องอนุวัตกฎหมายต่างประเทศ
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลยเพราะเราอยู่ในเวทีต่างประเทศกฎหมายเรายังไม่อนุวัตให้เป็นสากลมันไม่ได้นะฮะเพราะนั้นถือเป็นลำดับแรกส่วนอันกฎหมายอื่นๆเนี่ยเราก็ เสนอไปนะครับเพื่อที่จะให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นเช่นเรื่องของการเว้นเรื่องการให้อายุความหยุด
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าสะดุดหยุดลง
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าหลบหนีไปอะไรทำนองอย่างนี้นะฮะอะไรนี้พวกนี้
ค่ะ
ครับ
เวลาที่เราบอกว่าภาคประชาชนต้องมีส่วนร่วมมีส่วนสำคัญนะคะประชาชนเองบอกอยากมีส่วนร่วมเหมือนกันแต่แบบไหนที่เรียกว่าเราได้ช่วยเหลือนะคะในการป้องกันปราบปรามอยากที่จะให้ท่านประธานเนี่ยได้บอกประชาชนว่าวันนี้เรามีส่วนหนึ่งที่เห็นด้วยในการที่จะต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเราต้องทำยังไงคะ
เอ่อผมว่าอย่างนี้นะครับคุณชลรัศมีฮะประชาชนเนี่ย เป็นผู้ที่สำคัญที่สุด เพราะว่าประชาชนเนี่ยเป็นผู้ได้รับผลกระทบ จากการทุจริตมากที่สุดงบประมาณที่จะต้องลงมาสู่ประชาชนต่างๆเนี่ยมันถูกริดรอนไปเพราะฉะนั้นประชาชนต้อง เรียกอะไรฮะรักษาที่ว่ารักษาที่ถามตอนแรกฮะ
ค่ะ
รักษาเรื่องสาธารณสมบัติเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นประชาชนจะต้องเข้ามา ทำการต่างๆนะเช่นว่าถ้ารู้อะไรละฮะหนึ่งต้องมีจิตสำนึกก่อน
ค่ะ
นะครับมีจิตสำนึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่ เราจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้นะครับเราต้องเข้ามาปกป้องผลประโยชน์ของเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือว่าอาจจะเรื่องของการให้เบาะแสอะไรต่างๆนะครับแล้วก็การที่จะร่วมกันในการป้องกันการทุจริตได้เห็นการทุจริตที่ไหนนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ตัวเองต้องไม่ทำนะฮะตัวเองต้องไม่ทำนะ
ค่ะ คือหนึ่งตัวเองต้องไม่ทำก่อน
ต้องต้องไม่เข้าเข้าไม่ไปส่วนร่วมอะไรต่างๆนะฮะต้องไม่ทำนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่า
ค่ะ
ตรงไหนที่ไม่ถูกต้องต่างๆนี่ก็
ค่ะ
บอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แจ้งได้ที่ไหนคะ
ครับโอ้ตอนนี้เยอะฮะปปชแล้วที่ส่วนกลางเราก็มีนะฮะที่สนามบินน้ำนะก็แจ้งได้ที่ง่ายๆที่สุดก็ติดต่อแจ้ง สายด่วนนะฮะหนึ่งสองศูนย์ห้าที่ว่าเนี่ยนะครับนะครับ
ค่ะ นะคะค่ะ
แล้วก็ขณะนี้เนี่ยเรามีปปชประจำจังหวัดทุกจังหวัดหมดนะครับเจ็ดสิบหกจังหวัดเลยก็สามารถจะแจ้งนะฮะเบาะแสต่างๆได้นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะสายด่วนหนึ่งสองศูนย์ห้านะคะหรือว่าร้องเรียนผ่านเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าติดต่อสำนักงานปปชประจำจังหวัดวันนี้คนไทยต้องไม่ยอมที่กับจะให้เห็นการทุจริตคอร์รัปชันนะคะต้องไม่เพิกเฉยแล้ว
ใช่ครับ
นะคะเราไม่ทำเห็นการทุจริตคอร์รัปชันที่ไหนเราต้องเป็นหูเป็นตาด้วยเช่นกันนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณท่านปานเทพค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะของเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะวันนี้ค่ะท่านปานเทพกล้านรงค์รานดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ